ครับเมื่อ2 วันที่แล้วมีคนถามผมว่าอาจารย์ทำไม บางคนเขาถึงมีปัญหาในชีวิตทำไมบางคนถึงได้ ตายเร็วไปเกิดอุบัติเหตุทำไมบางคนเสียลูกไป ทำไมบางคนถึงได้เจ๊งล้มละลายอะไรต่างๆนานา แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะ สงสัยพระเจ้าจะไม่ดีพระเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของคนเหล่านี้ มันเป็นยังไงนะเขางงว่า ทำไมเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า ที่คนเหล่านี้เกิดความพังทลายในชีวิต แล้วเขาก็บอกว่าเวลาที่เขาอธิษฐานเนี่ย นี่ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่าเขาจะอธิษฐานว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ที่ข้าพเจ้าจะหายโรค ขอพระองค์รักษาข้าพเจ้าด้วย เขาถามคำถามนั้นและเขาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อคืนวันศุกร์ เขาเป็นคนจีนอเมริกันผมก็บอกว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ เพราะที่จริงแล้วพระคัมภีร์พูดไว้ชัดเจนว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เราจะมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว มีความร่ำรวยและเกิดผลและมีชัยชนะนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูด พระเยซูมาเพื่อให้เรามีชีวิตและมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ ผมก็เลยบอกเขาว่าประการที่หนึ่งอย่าต่อว่าหรือโทษพระเจ้าว่าพระเจ้านำสิ่งชั่วร้ายมาให้คนมันไม่จริง เพราะพระจริงแล้วพระเยซูตายให้แล้วเพื่อนำชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์มาให้กับคน สองผมบอกว่ามันมีเรื่องอยู่เบื้องหลัง ของสถานการณ์ของมนุษย์ทุกคนในโลกซึ่ง เราไม่รู้ ว่าเบื้องหลังมันเป็นอะไร แต่หน้าที่ของเราคือหนึ่งอย่าต่อว่าพระเจ้าสองเราอย่า ตำหนิใครหรือโจมตีใครเขารับผิดชอบกับการตัดสินใจของเขาเองเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือรักคนและอธิษฐานเผื่อคนนี่คือผมตอบเขาคือวันศุกร์ และเมื่อวานนี้ขับรถมาที่โบสถ์เพื่อมาเข้าประชุมกับคนหนุ่มสาวพระเจ้าก็ตรัสกับผมในรถชัดเจนมากเลยพระเจ้าตรัสบอกว่า เราอยากจะเพิ่มเติมความจริงให้เจ้ารู้ ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ พระเจ้าก็เริ่มพูดกับผมบอกว่า เจ้ารู้ไหมว่าตั้งแต่วันที่อาดัมและเอวาทำบาปและเชื่อฟังมารซาตาน มนุษยชาติทั้งโลกก็เลยเป็นคนบาปเลือดหรือเชื้อสายออกมาจากอาดัมและเอวา และเนื่องจากมนุษย์ดื้อด้านและทำบาปต่อพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระเจ้า โลกนี้ก็เลยเป็น ที่แห่งคำสาปแช่ง ที่แห่งความตายแห่งความล้มเหลว พูดง่ายๆว่าโลกเนี่ยเต็มไปด้วยคนบาปเต็มไปด้วยความบาปเพราะฉะนั้นมันก็เลยเต็มไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความตายเต็มไปด้วย การเจ็บป่วยความหายนะอะไรต่างๆคำสาปแช่ง แต่พระเจ้ารักมนุษย์พระเจ้าถึงได้ส่งพระเยซูมาเกิดในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้ว และรับความบาปของมนุษย์เข้าไปและหยิบยื่นพระพรให้แก่มนุษย์ และถ้ามนุษย์รับด้วยความเชื่อก็จะเริ่มมีประสบการณ์กับพระพรนั้น และพระเจ้าก็พูดกับผมต่อไปบอกว่าเนื่องจากมนุษย์ทุกคนในโลกรวมถึงคุณหมอวรุณและพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนเนี่ยอยู่ในโลกที่เป็นความมืด ความหายนะความบาปความเจ็บป่วยคำสาปแช่งเนี่ย ดังนั้น เราต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้ และพระเจ้าก็ประทานวิธีที่เราจะสู้สามารถมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวมีความมั่งมีสีสุขมีชัยชนะในชีวิต ก็คือว่าพระเจ้า ทรงสอนเรา วิธีการของพระเจ้าคืออาดัมเอวาทำผิด และออกจากวิธีการของพระเจ้าทิศทางของพระเจ้า ความหายนะมันถึงได้เข้ามาในโลกใบนี้ คราวนี้พอเรามาเชื่อพระเยซูเป็นจุดเริ่มต้นพอเราเชื่อพระเยซูปุ๊บเราก็เริ่มเชื่อว่าพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นกษัตริย์ของเรา เป็นจอมเจ้านายของเราเป็นพระผู้สร้างโลกและจักรวาลและวิธีของพระเจ้าเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุด คือเรายอมรับแล้วว่าเรามีพระเจ้าเราไม่ใช่เป็นมนุษย์ตาดำๆที่ ดำเนินชีวิตด้วยกำลังของตัวเองแต่เรามีผู้ยิ่งใหญ่กว่าเราสอนเรา เราก็เริ่มทำการบ้านของเรา นี่คือชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงคือเราเริ่มศึกษาว่าพระเจ้าสอนอะไร พระเจ้า บอกทางอย่างไร เชื่ออะไร น้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างไร เราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรที่ถูกต้องตามวิธีของสวรรค์ และถ้าเรายิ่งเรียนรู้มากและเอาไปปฏิบัติมาก เราก็จะมีชัยชนะในชีวิต และเราจะมีอายุยืนยาวเราจะไม่ตายเร็วเราจะไม่ยากจนเราจะไม่มีปัญหาในชีวิตปัญหามันเข้ามาก็หลุดออกไปอย่างง่ายดายเพราะเราเอาจริงกับการเดินกับพระเจ้าจริงๆ พระเจ้าพูดกับผมอย่างนี้เมื่อวันเสาร์คือเมื่อวานนี้วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แล้วผมถึงบางอ้อจริงๆว่าเข้าใจแล้วทำไมพระเจ้าถึงได้ตั้งคริสตจักรขึ้นมา และให้มีผู้เลี้ยงแกะมาสอนความจริง และผู้เลี้ยงก็ต้องสอนความจริงจริงๆอย่าประนีประนอมเพราะถ้าประนีประนอมเอาระบบของโลกเข้ามาในคำสอนคนก็ยังดำเนินชีวิตผิดอยู่ก็มีปัญหามากมายอีกเพราะว่าไม่ได้หลุดออกมาจากระบบของโลกจริงๆนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะเตือนพี่น้องทุกคน คนถูกทำลายเพราะความสาปแช่งและความบาปในโลกด้วยสองประการประการที่หนึ่งคือผมไม่ได้พูดถึงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านี่ เขาไม่มีพระพรของพระเจ้าเขาไม่มีความรอดเพราะว่าเขาไม่เชื่อพระเยซูเขาไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าแต่ คนของพระเจ้ามีสองประเภทประเภทที่หนึ่งคือขาดความรู้ พอเราขาดความรู้เราก็ทำผิดพลาด แล้วเราก็มาจ่ายราคาทีหลัง สมมติเราทำผิดพลาดว่าเราชอบตวาดใส่ภรรยาตวาดตวาดแทนที่จะรักภรรยาและที่สุดมันก็จะมีปัญหาทีหลังว่า ครอบครัวไม่มีความสุขลูกเต้าก็มองการกระทำของคุณพ่อลูกเต้าก็ทำตามมันก็เละเทะไปหมดเพราะว่าทำแบบ ชาวโลกทำแบบคนบาป ขาดความรู้นำไปสู่ความหายนะ นี่เป็นเหตุผลที่เป็นคริสเตียนต้องตั้งใจศึกษาพระคัมภีร์และมีครูสอนมีพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณมาอบรมสั่งสอนเราอาจารย์เปาโลถึงบอกในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่4บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกเหมือนเจ็บครรภ์เหมือนคุณแม่ที่กำลังจะคลอดลูก ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยเพื่อช่วยให้ลูกของพระเจ้าเติบโตขึ้นเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ก็คือต้องมีคนมาสั่งสอนเรา นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองนอกจากว่าเราเรียนเราขาดความรู้ไม่ได้แล้วเราต้องเรียนรู้เราต้องฟังคำสอนเราต้องศึกษาพระคัมภีร์ ประการที่สองคือคน ที่เป็นคริสเตียนบางคน แม้รู้แต่ดื้อ และยังทำตามใจตัวเอง ไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า ก็คือหัวรั้นหัวแข็งคอแข็ง ไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็ไปทำสิ่งที่ผิดเพราะว่าไม่เชื่อฟังก็ เก็บเกี่ยวปัญหาเข้ามาในชีวิต แต่หลายครั้งเขาต่อว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าเป็นงี้ฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้วแต่เขาลืมตัวไปว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะเขา ตั้งใจกบฏต่อพระเจ้าเอง เขาก็เลยเก็บเกี่ยวปัญหาเข้ามาในชีวิตผมอยากจะหนุนใจพี่น้องคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าทุกท่านนะครับ อย่าพูดบอกว่า ฉันทำอะไรก็ได้ มันบอกเป็นอย่าง ฉันทำอะไรก็ได้ โอ้อาจารย์หมอ อ้ายทำอะไรก็ได้ อ้ายโตแล้วทำอะไรตามใจพี่น้องครับเราจะมีปัญหาในที่สุดถ้าเราคิดว่าบ่เป็นอย่าง เราต้องบอกว่าฉันจะเดินไปในทางของพระเจ้าเอาจริงเอาจังเชื่อฟังทางของพระเจ้า ปัญหาก็คือไม่ใช่คริสเตียนทุกคนจะเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็เกิดปัญหาภายหลังแล้วก็ต่อว่าพระเจ้า ดังนั้นเราต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของตัวเราเองทุกคน เราต่อว่าใครไม่ได้เพราะเราเลือกทางของเราเองเอเมนไหมครับโอเคนี่ผมก็เล่าให้ฟังแน่นอนในชีวิตในโลกนี้ก็จะมีการทดสอบเข้ามามีปัญหาเข้ามาแต่ถ้าเราเดินในทางของพระเจ้าจริงๆนะครับพระคุณของพระเจ้าอยู่กับเราความโปรดปรานอยู่กับเราชัยชนะอยู่กับเราเราจะทะลุปัญหาเหมือนกับทะลุกำแพงไปกระโดดข้ามกำแพงไปได้เราจะมีชัยชนะตลอดเพราะว่าเราเดินในทางของพระเจ้าจริงๆงั้นอยากจะหนุนใจให้พี่น้องเป็นคริสเตียนประเภทนั้นนะครับเอาจริงเอาจังกับหนทางของพระเจ้า